อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับของการขัดรถ ที่ไม่ใช่ขั้นตอนการขัดรถ ขั้นตอนที่สำคัญไม่ต่างกับการขัดเลยคือการที่จะเราจะ แปะเทปต่างๆพวกนี้นะฮะ จะสังเกตได้ว่า ร้านเราเนี่ยก่อนจะขัดเนี่ยจะมีการแปะเทปเสมอนะครับ พวกมุมขอบต่างๆพวกนี้ สำคัญมากๆเลยคือถ้าเราไม่แปะเนี่ยมันอาจจะโดนที่เป็นเหลี่ยมเป็นสันอะไรแบบนี้ฮะ นี่เป็นเหลี่ยมเป็นสันอะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้เกิด ปัญหาอย่างเช่นว่าถ้าคนขัดไม่ระวังเนี่ยเครื่องขัดอาจจะไปโดนมุมพวกนี้ทำให้ เป็นรอยได้หรือว่าสีมีปัญหาได้นะครับ ดูฝั่งนี้ครับน้องเขากำลังทำเช่นกันเห็นไหมฮะเราจะแปะหมดแล้วที่สำคัญเลยก็คือว่าพวก พลาสติกดำด้านพวกนี้หรือยางขอบประตูพวกนี้เวลาเปื้อนน้ำยาขัดพวกนี้ฮะ มันเช็ดออกยากมากอ่าเพราะนั้นเราก็จะ save ไว้แต่จริงๆแล้วมีน้ำยาขัดแหละครับก็คือว่าพวกนี้เวลาโดนเราก็มียาสามารถขัดได้แต่ไม่โดนมันดีที่สุดเลยอาจจะเห็นได้ว่าเวลาเราแปะเทปมุมโค้งพวกนี้น้องจะแปะให้แบบเนียนที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราต้องขัด พอมุมนี้เราขัดปั๊บมันก็จะทำงานได้อย่างสบายใจนะฮะเดี๋ยวน้องก็มาแปะมุมนี้ต่อแปะมุมนี้ต่อแล้วก็จะขัดตรงนี้ได้นะครับผมเครื่องขัด เราก็จะใช้ทั้งเป็นขนาดห้านิ้วแล้วก็เป็นสามนิ้วอย่างที่น้องขัดอยู่ตอนนี้เป็นขนาดห้านิ้วก็จะสามารถเข้าในพื้นที่ที่เป็นแอเรียใหญ่ๆได้ส่วนพื้นที่แคบๆแบบนี้เราต้องใช้สามนิ้วก็คือเป็นขนาดเล็กนะฮะ เราก็จะแปะเทปนี้ไว้ตรงนี้เราก็จะขัดเก็บรอยแต่ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นพลาสติกเราก็จะไม่ขัดนี่เป็นอีกหนึ่งทริคสำหรับการทำงานของ Zhane Car Spa นะครับ สังเกตได้ว่าทางนี้ก็แปะเหมือนกันนะแปะไว้เพื่อไม่ให้โดนนะครับนี่เราก็จะขัดได้อย่างเช่นตรงนี้ฮะ มันจะไม่โดนเห็นไหมฮะถึงโดนมันก็จะไม่เป็นอะไรเพราะเราแปะเทปไว้แต่ไม่ใช่ว่าแปะแล้วเราก็ขัดได้เต็มที่แต่ช่างก็ตอนต้องระวังเหมือนเดิมนะครับพวกนี้เราจะ save ไว้ อ่าเพื่อทำความสะอาดหลังจากเสร็จงานก็จะง่ายดายด้วยนะครับ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับผมที่ว่าไม่ใช่แค่ขัดอย่างเดียวมันจะต้องมีทริคมีขั้นตอนต่างๆในการ save ระหว่างทำงานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ลูกค้าหลายคนต้องพึง รับทราบไว้ด้วยนะครับจะได้รู้ ทำงานเนี่ยทำให้เสร็จเนี่ยทำได้แต่ทำระหว่างนี้ให้มีมาตรฐานให้มีคุณภาพเราให้ความสำคัญตรงนี้มากที่สุดนะครับผมก็ไม่เป็นไรฮะเทปถามว่าติดเยอะๆเนี่ยมันเปลืองไหมมันเปลืองแหละแต่เพียงแค่ว่าแบบมันไม่คุ้มหรอกถ้ารถลูกค้าเป็นอะไรไปนะครับก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งของความสวยงามนะครับก่อนจะส่งถึงขั้นตอนเสร็จเนี่ย มีหลายวิธีมากๆหลายขั้นตอนมากๆที่เราต้องใส่ใจตลอดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็มาอัปเดตนะฮะก็ฝากเป็นความรู้ไว้นะครับ